ต่อไปเราก็จะเข้าเรื่องเฉาก๊วยแหละ เฉาก๊วยนะ ท่านจะอัดเสียงไว้หรือจะจดก็หมอจะบอกช้าๆนะการทำเฉาก๊วย เพื่อเป็น สมุนไพรที่ รักษา โรคร้อนในกระหายน้ำช่วยบำรุงไตได้ด้วยนะครับ อันที่หนึ่งส่วนที่ท่านต้องไปหาซื้อมานะอันที่หนึ่ง คือต้นเฉาก๊วย แห้งเขาจะมีขายอยู่ที่เยาวราช ต้นเฉาก๊วยแห้ง เขาจะขายเป็นถุงใหญ่ๆประมาณสัก ครึ่งโลหรือยังไงเนี่ยหมอไม่เคยชั่งสักทีซื้อมาก็ใช้เลยนะ ไปซื้อที่ซอย เล็งบวยเอี้ยถามที่เยาวราชเขาจะรู้จักกันนะครับเข้าไปที่ซอยเล็งบวยเอี้ย เดินเข้าไปในซอยถามร้านไหนก็ได้เขาก็จะบอกกันว่าไปซื้อร้านนั้นร้านนี้นะครับราคาก็ไม่แพงหรอกครับ ต้นเฉาก๊วยแห้งซื้อมาแล้วก็ท่านก็เอามาชั่งให้ได้100กรัม100กรัมนะครับ จดไว้นะครับต้นเฉาก๊วยแห้ง100กรัม ต่อมาก็มี ใบเตยสดใบเตยสด5ใบ ใช้สดๆนะครับ แล้วก็มีมะตูมแห้งที่เขาหั่นเป็นแว่นๆนะครับ ซื้อมะตูมแห้งมา ใช้ทีหนึ่งก็5กรัมเหมือนกัน5กรัมใบเตยสดนี่5ใบมะตูมแห้ง เขาขายเป็นโลนะซื้อมาสักโลหนึ่งหรือครึ่งโลหรือเป็นถุงอย่างเงี้ย แต่เราใช้ทีหนึ่ง5กรัมเอามาชั่งแต่ชั่งเล็กๆให้ได้5กรัม และอันสุดท้ายคือหล่อฮังกล้วยใช้สักครึ่งลูก หล่อฮังกล้วยในเวลาไปซื้อร้านขายยานี่บอกเขาว่าเอาอย่างดีนะร้านเขาจะเลือกให้เรา ถ้าไปซื้ออย่างเป็นกล่องเนี่ยหมอเคยซื้ออย่างเป็นกล่องเนี่ยถูกมากเลยกล่องนึงไม่กี่ตังค์ตกลูกละ7บาท แต่พอมาใช้แล้วใช้ไม่ค่อยได้ผลแล้วครับเพราะเป็นของไม่ค่อยได้คุณภาพดังนั้นเราไปซื้อร้านยาร้านขายยาจีนเนี่ยซื้อทีละลูกอาจจะลูกละ15บาทดูว่าแพงแต่จริงๆแล้วเขาจะเลือก ให้เรา จะมีคุณภาพกว่า เวลาเขาเลือกนี่เขาจะเลือกลูกที่หนักๆนะครับซื้อหล่อฮังกล้วยเนี่ยซื้อลูกหนักๆเขาเป็นของแห้งก็จริงแต่เขามีน้ำหนักอยู่แล้วเวลาเราบิดูเนี่ยข้างในจะมีน้ำฉ่ำๆเยิ้มๆนิดหนึ่ง อันนั้นเป็นของดีนะครับซื้อตามร้านยาจีนนะครับบอกเขาว่าเท่าแกเอาหล่อฮังกล้วยอย่างดีสักลูกนึงอะไรเงี้ยเขาก็จะจัดให้เรา อันนี้ ซื้อมาให้ครบถ้วนนะครับก็มีเฉาก๊วย100กรัม ใบเตยสด5ใบ มะตูมแห้ง5กรัม และก็หล่อฮังกล้วย ครึ่งลูก เวลาซื้อนี่ซื้อทีละลูกนะถ้าเราใช้แค่ครึ่งลูก แบ่งใช้ครึ่งลูก ต่อไปก็อันที่สองคือน้ำสะอาด 1.5 ลิตรหรือ 1 ลิตรครึ่ง น้ำดื่มธรรมดาเรานี่นะครับ1 ลิตรครึ่งนะครับ เราก็เอาน้ำใส่หม้อเข้าใส่หม้อสแตนเลสแล้วก็เอาส่วนประกอบทั้งหลายที่มีเฉาก๊วยมีใบเตย มีมะตูมแห้งแล้วก็มีหล่อฮังก๊วยใส่ลงไปในหม้อ ต้ม นะครับต้มให้เดือดต้มด้วยไฟกลางๆนะอย่าไฟแรงนักนะครับไฟกลางๆ ต้มให้เดือด พอเดือดแล้ว หรี่ไฟ กลางๆให้อ่อนลงหน่อยหนึ่ง แล้วก็ต้มต่ออีกประมาณ5 นาที ไอตอนเดือดเนี่ยบางคนชอบจะถามว่าต้มกี่นาทีถึงเดือดบอกไม่ได้เพราะ แต่ละบ้านเตาแก๊สไม่เท่ากันบางทีเตาท่าน รูมันตันก็จะต้มนานหน่อยนะครับก็ดูเอาแล้วกันพอเดือดแล้วค่อยจับเวลา หรี่ไฟด้วยแล้วก็จับเวลาประมาณ5 นาที พอ5 นาทีแล้วท่านก็ดับไฟ แล้วก็รอสักครึ่งชั่วโมง ดับไฟก่อนนะแล้วก็รอไว้สักครึ่งชั่วโมงเพื่อให้เขา ลดอุณหภูมิลง แล้วท่านก็กรองน้ำที่ได้นั่นแหละ เอาน้ำที่ได้เอามาตวงดูให้ได้1 ลิตร นะครับตวงน้ำที่ท่านต้มเฉาก๊วยนี่แหละ ตวงให้ได้1 ลิตรถ้าน้ำยังเกิน1 ลิตรล่ะบางทีต้มแล้วน้ำยังเหลือลิตร2ลิตร3เกินใช่ไหมเกินท่านก็ ต้มต่อเอาน้ำเฉาก๊วยนั่นแหละต้มเคี่ยวไปให้น้ำก็ให้ไอน้ำเนี่ยระเหย จนเหลือ1 ลิตรนะครับต้มให้เหลือ1 ลิตร แล้วก็ ใส่น้ำตาลทรายแดงไป70 กรัม70 กรัมนะจดให้ดีนะต้มแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแดงไป70 กรัม ให้ได้1 ลิตรนะครับให้ได้1 ลิตรจากนั้นรอให้เขาอุ่นๆหรือว่าเย็นเลยก็ได้ทิ้งปล่อยไว้สักประมาณ ชั่วโมงหนึ่ง ให้เขาหายร้อนสักหน่อย แล้วท่านก็เอาผงวุ้น ตาอะไรก็ได้ที่ท่านชอบนั่นแหละ10 กรัมนะครับถุงเล็กๆนี่แหละเอาผงวุ้น10 กรัม ละลายลงในน้ำเฉาก๊วยนั้นนะครับน้ำเฉาก๊วยที่1 ลิตรนั่นแหละ ละลายก่อนละลายให้เข้ากัน แล้วจึงเปิดไฟกลางต้มอีกทีหนึ่งต้มให้เดือดให้วุ้นเนี่ยเข้ากันกับน้ำเฉาก๊วยนั้น นะ ต่อมาพอวุ้นกับเฉาก๊วยละลายเข้ากันแล้ว ท่านต้องใช้แป้งมัน เอาแป้งมันมา10 กรัม ผสมกับน้ำสะอาดน้ำเย็นๆเนี่ยนะอีก10 กรัม ผสมให้เข้ากันเหมือนทำราดหน้านั่นแหละครับผสมน้ำเย็นน้ำธรรมดาเนี่ยไม่ที่เรียกว่าน้ำอุณหภูมิห้องอะ น้ำ10 กรัมกับ แป้งมัน10 กรัม ละลายให้เข้ากันแล้วก็เทลงในหม้อเฉาก๊วย ที่เดือดแล้วเนี่ยที่กำลังเดือดนั่นแหละ ละลายแล้วท่านก็คนคนคนให้เขาเข้ากันจนแป้งสุกดี นะ จากนั้นพอทุกอย่างสุกดีเรียบร้อยแล้วท่านก็ดับไฟ ตักน้ำเฉาก๊วยที่ท่านต้มเรียบร้อยแล้วเนี่ยใส่ภาชนะ เป็นอันเสร็จการแล้วล่ะง่ายๆอย่างนี้นะครับใส่ถ้วยใส่ชามใส่อะไรก็ได้ ก็เป็น เฉาก๊วยแล้วครับปล่อยไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือ1 ชั่วโมงเขาก็จะแข็งตัวเป็นเฉาก๊วย การที่เราต้องใส่แป้งมันเนี่ยเพื่อไม่ให้ ผงวุ้นเนี่ยแข็งเกินไปไม่งั้นมันจะกลายเป็นวุ้นไปเลย วุ้นกับเฉาก๊วยไม่เหมือนกันนะครับเฉาก๊วยนี่จะนุ่มนวลกับวุ้นวุ้นจะค่อนข้าง แข็งแข็งนิดหนึ่งแต่ถ้าเฉาก๊วยนี่จะมีความนุ่มกว่า อันเนี้ยเราทำเป็นเฉาก๊วยแล้วใส่ถ้วยใส่จานไว้ปล่อยไว้สักครึ่งชั่วโมงหรือ1 ชั่วโมงก็เป็นเฉาก๊วยพร้อมทานได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการทำ ทีนี้ เฉาก๊วยก็ต้องมีน้ำเชื่อมใช่ไหมล่ะทานเปล่าๆมันก็ไม่อร่อยเท่าที่ควร น้ำเชื่อมก็มีสูตรง่ายๆนะครับจดไว้ว่าสูตรน้ำเชื่อม ของเฉาก๊วยนะ ใช้น้ำตาลทรายแดง10 กรัม ใช้น้ำตาลทรายแดง10 กรัมนะครับ น้ำตาลทรายแดงในที่นี้หมายถึงน้ำตาลโอทึงนะครับไม่ใช่น้ำตาลทรายสีแดงนะไม่ใช่นะเขาเรียกว่าน้ำตาลโอทึงอันนี้มีสรรพคุณในเรื่อง การ แก้ร้อนในกระหายน้ำและทำให้ระบบปัสสาวะดีอันนี้เป็นยาด้วยนะครับน้ำตาลโอทึงนี่แหละ ใช้10 กรัม แล้วก็ใช้น้ำตาลกรวดอีก10 กรัมน้ำตาลกรวดก็เป็นน้ำตาลที่ช่วยลดความร้อนในร่างกาย ใช้10 กรัมนะครับแล้วก็ใช้น้ำสะอาดครึ่งลิตรครึ่งลิตร เอา3อย่างนี้ใส่หม้อเล็กๆเพื่อจะทำเป็นน้ำเชื่อมนะครับ ใส่หม้อไว้แล้วก็ ใช้ไฟกลางๆ ต้มให้เดือดคนไปจนน้ำตาลละลายดีแล้วก็ดับไฟ ก็เป็นน้ำเชื่อมที่จะใช้ทาน กับเฉาก๊วยแล้วล่ะครับ อันนี้คือสรรพคุณของเขาในเรื่อง แก้ร้อนในกระหายน้ำ แล้วก็ใบเตยเนี่ยที่เราใส่เข้าไปก็จะช่วยเรื่องบำรุงหัวใจ นะครับ ส่วนมะตูมแห้งที่เราใส่เข้าไป5กรัมนั้นน่ะก็จะเป็น ตัวบำรุงธาตุปรับธาตุแก้ท้องอืดท้องเฟ้อได้ด้วย หล่อฮังก้วยก็เป็นยาแก้ไอแก้ร้อนในกระหายน้ำเหมือนกัน งั้นสูตรนี้จึงเป็นสูตรที่ใช้เป็นยาได้ด้วยสำหรับคนเป็นไข้ หรือว่าฟื้นไข้ใหม่ๆเนี่ยทำทานก็จะช่วยทำให้อาการไข้ตัวร้อนของท่านดีขึ้นนะครับ ถ้าเราทำแล้วใช้สูตรนี้โดยไม่ต้องใส่สีอะไรเลยทำตามกรรมวิธีที่หมอได้บอกไปเนี่ยก็จะช่วยเป็น ขนมที่จะช่วยบำรุงสุขภาพได้ด้วย คนที่มีปัญหาเรื่องไตไม่ค่อยดี ปัสสาวะขัด ก็ทำทานได้นะครับวันละมื้อก็ได้ทานก่อนอาหารหลังอาหารก็ได้ทานเป็นขนมนั่นแหละครับ ทำดู ก็จะช่วยบำรุงสุขภาพแทนที่เราจะไปซื้อเขาซึ่งเราไม่รู้ว่าการที่เขาต้มเนี่ยเท่าที่หมอเจอบางรายเนี่ยนะไม่มีกลิ่นสมุนไพรเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการใส่สีเข้าไปให้ดำๆเท่านั้นเองนะครับแต่อันนี้เราไม่มีสีเลยเราใช้สมุนไพร แท้ๆต้มแล้วเป็นยาได้แน่นอนและก็สามารถที่จะช่วยอาการร้อนในกระหายน้ำ บำรุงร่างกายท่านได้ดีนะครับ ทำทานแล้วก็สังเกตดูอาการด้วยทานแล้วสุขภาพดีขึ้นจริงหรือเปล่านะครับ ครับก็หมดแล้วทีนะ ใครฟังไม่หมดจดไม่ทันก็สามารถเข้าไปดูใน Facebook หมอนะเดี๋ยวหมอจะ เอาไปลงเสียงไว้ให้ ในช่วงบ่ายนะครับก็เข้าไปที่หมอนกยาไทย Facebook นะครับหมอนกยาไทยก็จะมีข้อมูลอันนี้ลงไว้ให้ด้วยครับ ถ้า ได้ทำขายได้ก็เรามือก็เหมือนขายข้างถนนแล้วขายน้ำเต้าหู้ขายกับข้าวแล้วก็ขายทั่วไปได้ แต่ถ้าทำเป็นบรรจุภัณฑ์ใส่ถุงไว้หลายๆวันนี้ก็ต้องขออย.เหมือนกัน นะจะกลายเป็นอาหารที่จะต้องขออย.แต่ถ้าเราขายวันต่อวันอย่างเงี้ยเราทำขายได้เลยครับ ก็ทำขายกับหมอเขาเห็นว่าดีนะทำของดีๆให้ประชาชนได้ทานกันเนี่ยเป็นประโยชน์ กับคนทั่วไปแล้วก็เป็นบุญกุศลกับท่านด้วยครับ จ้ะ พอดีใครมีปัญหาก็โทรมาคุยกับหมอนกนะ 0970094000 วันจันทร์ถึงวันศุกร์บ่าย 2 โมงถึง 4 โมงเย็น แล้วก็เข้าไปดูที่ Facebook หมอนกยาไทยได้นะครับก็จะมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับการใช้สมุนไพรให้กับท่านได้ศึกษา สำหรับ ไลน์มาไลน์ได้ก็ 0970094000 ทักไลน์เข้ามาขอเป็นเพื่อนแล้วก็คุยกันก็ได้ครับจะส่งผลการตรวจที่อยู่ก็ส่งผลการตรวจมานะครับ หมอนกยาไทย บ้านเลขที่ 46/1 ซอย 2 หมู่ 2 ตำบลห้วยพระอำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมรหัสไปรษณีย์73150 73150ครับ ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
หมอนกนะครับท่านก็จะมาอยู่กับเราทุกๆวันอังคารเพื่อนำเสนอ เรื่องราวดีๆนะครับสมุนไพรการใช้
เรียบร้อยแล้วนะคะ
จ้า
ยา แล้วก็แพทย์แผนไทยแล้วก็ยังมีสูตรอาหารการกินนะ
เอาคุณดู
ขิงดองว่างน้ำ ซอส